อันนี้นะเมนนี่เด้อนี่
โอ
พี่น้องเอ้ย้
โอ้ยบ่น่าโทรหาบ่ฮับเนาะโดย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 เจ้า โดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลยบ่เสียง
พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อ๋อมันยังบ่บุญอยู่นี่
บ่น่าโทรหาบ่ฮับอันนี้เนาะ
โอ้จังว่า อันนี้นะเมนนี่เด้อนี่
โอ
พี่น้องเอ้ย้
โอ้ยบ่น่าโทรหาบ่ฮับเนาะโดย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  โดยโดยเจ้า โดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลยบ่เสียง
พี่น้องเอ้ยกำลังสิเดินทาง
สองศพ ว่านั่นเด้ป่าดิเนาะเมื่อยเด้
นี่ได้บานนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้คนกิ้งคนลุกเลย อ้ารถจักร
เอา รับค่าที่เลยนี่เนาะ
ดับคาทีเลย
รถจักรประสานงานกับรถใหญ่บ่
จังว่าเด้อนี่
แต่เขาเห็นแต่รถจักรได้ยิน
รถจักรบิดเบี้ยวบ่เด้อเมื่อกี้นะ
รถจักรมันประสานงาน ใส่นำกันเลย้
โอ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหัวหน้าโทรหาเพิ่นบ่รับเนาะมันยังคาเวียกอยู่
แม่นพ่อจัง บ่เสียงโทรหาทั้งอันอ้ายมูลนิธิเพิ่นว่าอันนี้แหละเนาะ
เลย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียงขอ
เสียงสบาย ตั้งสติก่อน
จอด ตั้งสติก่อนพี่น้องจูน
ตกใจหมด
จูนสมองก่อน อ่าถือว่าหม่องตรงข้ามเขตอ่าหม่องอันนี้นี่เกิดอุบัติเหตุตลอดเลย
มองไอ้ อ่ามองของการไอ้ที่เฮาแบบขี่เนาะบ่แม่นเฮ็ดทำบัตร
แม่น อ่า
ประชาชนเนาะ
บัตรประชาชนพี่น้องเอ้ยอยู่ห้องการ
อยู่ปกส
อ่าคือมามื้อนั้นก็ ก็โลนอีกแล้วนี่มองนี่นะ
โดย
อ่าตรงข้ามวัดนี่มองนี่พี่น้องเอ้ยเคสนะคันสิว่าก็เคสนี่นะคือคน
โอ้ยขอบ่น่าแนมเลยเมื่อกี้เนาะ
อ่าคือคนนั้นเสียชีวิตอยู่นี่น่ะหลายเนาะอันนี้ครับว่าในกรณีเกิดอุบัติเหตุพี่น้องมองนี่ และมามื้อนั้นก็มีงัวอีกเด้ ขี่ตัดหน้ามื้อนั้นก็
อ๋อ
จักไม้ทั้งใด อยู่มันก็โหลดมามีงัวมีหยังนี่นะ แต่มีแต่ว่าเราตามความเชื่อความหยังเนาะ ว่าในการขับรถถนนทางมองที่เคยเกิดอุบัติเหตุนะเราจะ อ่านี่ จะผ่อนคลายในนิดนึงแบบเบาเบารถอย่างนั้นนะโอ้ยนะมองนี่
เลย
คือว่ามันเกิดเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันต้องช้ำช้ำรอย
ขอบ่น่าแนมเลยเมื่อกี้เนาะ
อืม
ภาพติดตาเลยบ่เสียงเอ้ย
ภาพปิตาเลยเนาะ มันแค่เป็นภาพลวงติดตาพี่น้อง
เอาซะบ่เสียงเอ้ย อ่า
อ้าวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องกันได้ซะเนาะ โดย
ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุข
มาดีพี่น้องเอ้ย
สุคนพี่น้องเนาะกำลังจะเดินทาง ขับไปมุกดาหารพูดแหละพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลเนาะ อ่า
โดย
ไปรับทางแม่น้องสมใจกลับมาบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่า โอ้นี่เด้เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นโทรมาแล้วบ่
มีแต่ว่าเฮากินกินข้าวก่อนเนาะ
โดย
มากินข้าวเพิ่นก็ให้เพิ่นในทำหน้าที่ก่อนก็ได้
โดย
โรเจ้าไอ้ ฮัลโหล
สัญญาณบ่มี
โอ้สัญญาณบ่มีบาดเนาะ ฮัลโหล การเชื่อมต่อ
โทรกลับกันบ่
เนาะ เพิ่งก่อนพี่น้อง
เพราะว่าเขาโทรทางบ่เสียงโทรหาตอนเดินทางขึ้นมาเมื่อกี้ว่าสินัดหมาย อ่าทางหน่วยกู้ภัยเพิ่นนั่นแหละ พอดีมาเห็นจุดเกิดเหตุนี่แม่นแล้วว่าซั่นเพิ่นคาเวียกอยู่ อ๋อพี่น้องเอ้ย ดุอยู่ได้อยู่นี่นะ
แม่นเรื่อยเด้
อ่ามื้อ เที่ยเที่ยวก่อนก็ แม่นหยังก็ ตำล้มเองก็เสียชีวิต
เทื่อๆก็ล่มเองได้หมองนี่จักตกก็งงอยู่ได้
แม่น อ่า
บ่ได้แม่นว่าบวกกันได้คือเพิ่นว่า ตามที่ผู้เชี่ยวเคยถามมามันนี่กันเทื่อเพิ่นขับไปชื่อก็ล่มเองนะเสียชีวิตเองเลยได้ก็มีได้หมองนี้
โดย แม่น แม่น
เอออ่ะโทษเพิ่นบ่ฮับบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าให้เพิ่น
โดย
อันนี้ก่อนเนาะเฮาผู้กรณีนี่ก่อนแล้วเฮาจังสิไปกินข้าวแล้วจังไปถ่ายอยู่หน้าร้าน
โดย โดยให้เพิ่นแล้วเวียกแล้วงานไปทางนี้ก่อนเนาะ
เนาะ โดย
เพราะว่าทางนี้ก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็
อืม
อ่าเสียชีวิตเลยพี่น้องเนาะเมื่อกี้บ่บุญอ่าได้แนมลงไปก็บ่ฮู้ว่าถ่าย อ่าให้พี่น้องถ้าว่าถ่ายเห็นก็ให้บ่เสียงตัดออกก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นภาพที่ว่ามันอ่านะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมแบบมันมันเห็นในบ่จะถ่ายกินนี่นะ
<laughs> อย่ามัน มัน บ่ฮู้กันก็ยังบ่บ่ได้แนมกล้องเมื่อกี้แนมแต่ทางอ่าอ่าผู้เสียชีวิตนั่นแหละสองคนเนาะ
เดี๋ยวบ่ตั้งก็เดี๋ยวบ่ใช่สิเช็คตัดออกเนาะพี่น้องเอ้ยมัน
โดย อย่า อย่ามันอ่า
ก็
YouTube เพิ่นรับบ่ได้นะ
เออเนาะ เอาก็ พบเจอกันเนาะพี่น้องเอ้ยสองหนุ่มคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
อ่ากำลังจะเดินทางไปมุกดาหารพุ่นแหละก็ อ่าเกี่ยวกับร่างกายทางพี่น้องสมใจกับผู้เชี่ยงยังให้คำตอบบ่ได้
โดย
ว่าหลักๆมาก็คือทางแพทย์เพิ่นน่ะเพิ่นวางยาฉีดยาให้ก่อน
โดย
แล้วให้กลับเมือรักษาอยู่บ้าน พี่น้องเอ้ยประมาณนี้นะเพราะว่าเพิ่นบ่ตัดแข้งก่อนไดเนาะคันสิเว้าก็
โดย
เพิ่นให้มารักษาก่อนจังซี่มันดีมันเซาก็หายไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตัดแข้งตัดขาทิ่มนี่ห่วยพี่น้องเอ้ย กันอีกแนวหนึงอยู่เด้เนาะ
โดย
เออก็ดีเนาะขึ้นอยู่กับแพทย์กับหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้คำแนะนำเพิ่นนั่นแหละเนาะมีแต่ว่า
โดย แม่น
ข้ามไปรับพุ่นละจัง มาแล้วก็มีมาส่งเลยบัดนี้จักสิฮอดจักโมงฮอดบ้านกะ
โดยเราติดตามชมนำกัน
ติดตามชมนำกัน
คือว่าเฮาว่าหมู่บ้านนี่มันมันก็บ่มีหยังแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ที่เราบอกกับว่าเสียงหมู่บ้านนี่ก็ถ้าว่าทวงบ่ทันมื้อนี้เฮาก็สินำส่งเพิ่น
แม่น
ไป เซโปนเลยฮอดบ้านฮอดช่องเพิ่นเลยเนาะเพิ่นก็คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เจ็บปวดเลย แม่น
ก็มาเห็นกรณีเมื่อกี้แหละพี่น้องเพิ่นก็ทาง อ่าหน่วยกู้ภัยเนาะหรือว่าพงประเทศเพิ่นก็รับผิดชอบทางนี้ก่อนเกิดอุบัติเหตุเร่งด่วน
เออ
เกิดเหตุบ่คาดคิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮามานำทางก็ได้เห็นนั่นนี่ก็ เวลาก็สิล่าช้าไปอีกเนาะก็เบิ่งตัวจริงว่าสิทวงทันนำส่งแม่น้องสมใจ อ่าฮอดเฮือนเพิ่นหรือบ่มื้อนี้เนาะก็
เลย
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ถ้าอืมถ้าบ่ท่วงบ่ทันก็แม่นก็นอนพักอยู่นี่จักคืนหนึ่งแล้วจั่งนำส่งเนาะ
คืนหนึ่ง โดยแม่น
ประมาณนั้นเลยพี่น้อง
รอติดตามเบิ่งนำกันแต่ตอนนี้นะ หากินข้าวก็เป็นยังบ่เชีย
กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วก็
โดย หิวข้าวแล้ว
อ่านำกันแล้วก็จังถามเบิ่งทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะพุ่นละ
เดินทางเนาะ โดย
มาเพิ่นสิ เป็นจังได๋ได้ถามกรณีคือทางอ้ายเพิ่นบอกกันแหละพี่น้อง
แม่น
อ่าหน่วยมูลนิธิพรหมเทพ อืมเราก็ว่าจังนั้นพี่น้อง
แต่บ่เห็นรถใหญ่เห็นเจ้าเห็นรถใหญ่บ่เมื่อกี้นี่ เห็นแต่รถจักรบิดเบี้ยวเนาะ
ย่านรถจักรประสานงานกัน หรือว่า อืม พี่น้องเดียวเบิ่งข้างหลังก็เห็นอยู่ รถติดเต็มเลย
รถติดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
อึ๊บไปซะเนาะเฮามีแต่ไป กินข้าวก่อนได้ซะพี่น้อง
รอถ่าเพิ่นก่อนเนาะ
กินข้าวเลยไปรอท่าอยู่ร้านพุ่นแหล้ว
โดย แต่ว่าบ่มีเพิ่นก็ บ่ได้ได้พี่น้องต้องมีหน่วยกู้ภัยเพิ่นนำส่งข้ามมาเนาะ
แม่นเพราะว่าหนังสือนี่มันมันสิคล่องแคล่วกว่า
โดย
และทั้ง
สะดวกสบายกว่าเนาะ
สะดวกสบายเพิ่นเดินเรื่องให้เบิดนะพี่น้องมันก็ง่าย
แม่นเพราะว่าผู้เจ็บคือแม่น้องสมใจกับ อ่าเจ็บขาอยู่นะพี่น้องกระเพะกระเพะแต่เฮาสิ
อืม
นำเองก็ลำบาก ลำบากแน่นอนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ป่วยว่าง่ายซะเนาะ
แม่น
ถ้าว่าบ่มีพงประเทศเพิ่นนี่ก็ ลำบากคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยรอท่าเพิ่นก่อนให้เพิ่นเคลียร์งานอยู่นี่ก่อนเนาะ
เด้อ
ให้เพิ่นเมียนเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่ก็ให้เพิ่นโทรหาเฮาแล้วจั่งประสานกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
โดยมีแต่เฮาไปกินข้าวกินน้ำท่าก่อนพี่น้องก็ต้องบุญเกาเสียงก็
ก็ถืออันบ่จังซี่แล้วก็ถือว่า อ่ามือเฮานำส่งก็เกิดอุบัติเหตุ ด่วนนั่นก็เนาะ
คือกัน
มามือสิข้ามกลับมื้อนี้ก็คือกันอีกแล้วมันพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่แปลกหรอกเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาติดต่อหน่วยกู้ภัยเพิ่นก็
แม่น
เวียกเพิ่นนั่นอยู่แล้วหั้นนะ
เวียกเพิ่นเพิ่นอาจจะมีซุมื้ออยู่แล้วแหละสิ
มีซุมื้อ
แต่ว่าเฮาเฮาคิดนั่นนี่ซื่อๆแต่มันตรงกันหั้นนะ
แม่น แม่น เพราะว่าเป็นเวียกของเพิ่นแล้วเฮาอยู่นำเพิ่นตลอดมันสิเป็นเทรนด์อยู่ตลอดหั้นนะ
แม่น
อ่า อ่าจั่งรอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
เนาะ ก็เว้าเรื่องกู้ภัยนี่ก็ถ้าจิตใจบ่มักนี่ก็
อ่า โอ้
พี่น้องเอ้ย
ยอมรับใจเพิ่นกันได้บ่เสียงเนาะหมอน้อยๆเนาะ
แม่น
อ่าแล้วก็ผู้หญิงน้องเพิ่นทุกคนแหละพี่น้องใจทุกคนเนาะยอมรับ
อืมใจทุกคนยอมรับ
ขนาดบุญแนมมือเมื่อกี้นี่ก็ก็ยังขนคิงลุกแล้วก็เมื่อยลงก็มองเลยนะพี่น้องเอ้ยพอเห็นสภาพ แบบหดหู่หั้นนะเนาะการสูญเสียไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ โอ้ยขอยจนไห้นำพู้นแหล้วคือเคสไอ้น้องหั้นนะตอนเซโปนตอนนั้นน่ะ
มัน
พ่อกับบ่าวจันเพิ่นน่ะโอ้ยแม่เพิ่นก็ไห้พี่น้องเอ้ย
มันเป็นภาพที่
เสียงไห้โหยหวนแล้ว
อืมกระทันหัน
แล้วเราก็อยากไห้นำหมดแล้ว
นะ
เพิ่นโทรมาแล้วบ่
โดย
โดย
เสียงขออนุญาตครับอีกก่อนพี่น้อง
โดย งานบ่ซิ จอดข้างทางก่อนก็ได้
ฮัลโหล แต่ว่าเวลาครับนี่สัญญาณคือบ่ค่อยมีปานใดนะ
ทางเพิ่นบ่จักบ่ หรือว่าเน็ตจะเบิดบ่โทรมาทางแอปบ่
โอ้ สัญญาณโคลอยู่
อืมโทรกลับทางเบอร์แล้วบ่นะเนาะ
เดี๋ยวไปโทรศัพท์ดูเลย
โดยโดย ทางเราเชียงโทรหาเพิ่นก่อนเพราะว่าโทรมาสองสายแล้วบ่ได้รับเนาะ
อืม
ฮัลโหลเจ้าสบายดีกู้ภัยพงษ์เทพ
โดย
โดย
อ่าบ่เสียงเด้อ
โดยโดย
อ่าอัน พอดีกินข้าวก่อนเนาะอันสิออกมาจักโมงเจ้า
โดยตอนนี้ยังบ่ฮู้นะเจ้าเพราะว่ารถเฮาอันนั้นออกเหตุแล้วซุมเฮายังสิท่า มาเอาศพแล้วก็ไปส่งที่บ้านเพิ่น
อ๋อ
ส่งอยู่ไสเกาะบ้านโพนสิมบ่
โดยบ่เตียง
ฮะ
โดยโดย
อ๋อบ้านพลสิมเนาะ
โอ้จังเลย
บ่เตียง
ฮัลโหล
โดยล่ะ
บ่บ่เตียงกำลังมาจ้ะ
โดยสบายดีไอ้ได้ไหนเนาะ
โดยอัน อ้ายโทรหาบอกทางอัน หัวหน้าจะแล้วเมื่อวานนี่ว่าสิให้ไปรับอันคนป่วยอยู่มุกดาหารพุ่นแหละ
โอ้คือพ่อเพิ่นยังคาเหตุอยู่หนนะไอ้
อ๋อประมาณจักโมง
อ๋อ
น่าจะที่
ประมาณจักโมงล่ะ
โอ้ตอนตอนนี้ก็เก้าโมงแหละน่าจะเที่ยงเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุเสียชีวิตเลยเป็นอุบัติเหตุใหญ่ แล้วก็
อืม
อื
รถยังบ่ทันมาในดงบักไฟยังค่ะรถไปส่งอยู่พนสิมอยู่
ม
โอ้ท่ารถอ้ายไปลงดงบักไผ่พู้ อ๋อ
แมนยังไปดงบักไฟ
ลงหมักไฟโอ้จังพอจังบ่เพิ่นรับบ่ได้มันสัญญาณบ่มีอันนี้เนาะ
แมน แมน สัญญาณบ่มีแมนคือพ่อติดต่อกับเรายังบ่ได้
ลงมา โดยลงหมักไฟนี่มันขึ้นอยู่กับอ่าอ่าพุ่นบ่
ไทยผู้ทอง
สายภูทอง
แมน
อืม
อ๋อโธ่
ใส่ทองพู้นเนาะ
แล้วก็ยังพวกเราก็ยังคาเหตุอยู่รักแปดนี่นะเขาอ้ายเรากลายไปแล้ววังหนึ่ง
อืม อืมโดยโดยเอาเที่ยงก็
โดยมิใช่
มีแต่ว่าเที่ยงพุ่นแหล้วเนาะ
โดยมิใช่เขาเขาเขาวางก่อนเด้อเขาเขาวางก่อนมิใช่เขาจ้ะ
โดยโดยได้ โดยโดยโดยเจ้าเดี๋ยวอ้ายสิโทรหาทางพุ่นพุ่นแหละ
โดยโดย
โดยโอเคเจ้า
เจ้าโดย ยังขาอยู่ยังขาอยู่
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
รถมีคันเดียวเนาะ
รถมีคันเดียวแหละ อ่าเกิดอุบัติเหตุมีหลายสถานที่ เนาะ อ่าแล้วเราก็อยากให้เพิ่นไปอีกบัดนี้รถ อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่า กันว่าบ่ท่วงบ่ทันก็มีแต่ว่าเราข้ามมาแล้วเราสิให้เพิ่นนอนอยู่นี่คืนนึง
โดย
บ่บุญเลย
แม่นว่านั่นแหละเนาะ
อืมเพราะว่าข้ามไปเทื่อนเที่ยงเด้
โดย
ข้ามไปตอนเที่ยงนะคะเพื่อเซ็นโลเคชั่นหยังแล้วกลับข้ามมา เนาะ
โดย
โดย
ฟังเบิ่งตัวจริงเอา
อ้าวก็เบิ่งตัวจริงก่อนยังเว้าบ่ได้เนาะ
เบิ่งตัวจริงเราเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวจริงก่อน
อืม บางเทื่อเพิ่นอาจจะรวดเร็วขนาดนี้ก็ได้เนาะแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุที่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเสีย
เป็นเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะเสียชีวิตสองคนพี่น้องเอ้ย
อ่า เกิดอุบัติเหตุเสียคาที่สองคนเลย
แล้วก็ก็ก็มันสิช้าอีกนะรถอ้ายเพิ่นน่ะอยู่ เมืองไชภูทองพู้นเนาะไปส่งคนเจ็บแล้วก็สิกลับมาเอาอุบัติเหตุอยู่หลักแปดอีกไปส่งบ้านโพนสิมอีก
แม่น แม่น
ก็บ่ง่ายอยู่เนาะ
อืม
ก็รอเบิ่งตัวจริงเอาว่าเราสิเฮ็ดได้แน่ เนาะกับ
แม่นพี่น้อง
อ่าน้องแม่น้องสมใจแต่ตอนนี้น่ะ นั่งกินข้าวก่อนได้เนาะระหว่างท่าเพิ่นเนาะ
กิน กินข้าวกินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาก็บ่เป็นหยังเนาะเที่ยงก็เที่ยงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะฉะนั้นก็มีแต่ว่า เดี๋ยว สิอัปเดตพี่น้องเบิ่งแถวนี้ก่อนก็ได้
โดย
เนาะ
อ่า
อ่าพี่น้องเอ้ย ไปลงไปกินข้าวกินน้ำก่อนได้เฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเนาะ
ไป ไปไปสาวเชียงเนาะโดย
อืมเอาน้องพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมารถ ว่าสิอ่ากินข้าวอาหารแซ่บๆอยู่อาหารตามสั่งว่าซั่นเนาะเปิดกล้องมาข้างล่างรถ อ่าปิดห้านพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ พูดแล้วบัดนี้มองตรงข้ามไปฟังนั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่ในตู้นะ นั่งคงมอกอยู่จังเป็นตู้คายหยังอันนั้นเนาะ อืมเปิดกันพี่น้องเอ้ย อ๋อรถกลายเลยล้อเนี่ย ฝั่งนี้ก็บ่มีซ้ำอันนี้ ไปพุ่นแล้วว่าบุญ
นะ
ว่าสิกินอาหารตามสั่งมาเพิ่นมาปิดห้านซ้ำ พุ่นแล้ว
ว่า ได้
มองเห็นอยู่ในตู้จังแม่นมาสั่งน่ะ
ดีบ่
เห็นแต่เขาอยู่ว่าเขาจี้บ่
ไปได้กินยังกินได้ตอนนี้ จะหน่อยถามไปเลย มันบ่มีเวลาเด้เราเที่ยง
บ่มีเวลากินไหน กินบุญท้องก่อนไหนพี่น้อยแต่ว่ารถลายเท่เนาะ
แม่น
ข้ามไม่ได้อีนี่
ญาติเด้ข่อยเนาะ
อู้
ก็เห็นเหตุการณ์มา
เออ
ผ่านมาเมื่อกี้แล้วย้านเด้
อืมไหนดิเนาะบุพรบุคายเลยนี่เนาะ เฮ้ยบ่บุญ มาเพราะว่ารอบนี้แหละโอเคละมา
ไป
เดี๋ยวฟังนี่ไหน
โอ้ยโยโยโย
เอิด
ใครมาอยู่ว่าไปก่อนเด้อ
ไปได้นี่ขโมยได้
ฮะ บุมีบุมีบุมีเจ้าของนี่ไปเลยนี่
มันยังไงนี่นะ อ๋อของแซ่บได้นี่นะ
อ๋ออยู่นี่ว่าฉัน โอ้ยสบายดี โดยทงเท่าไรเนาะพ่อทงละสิบพันโอ้ พอจี้ เบิ้งซะ
อันของของพ่อเราเองบ่นี่นะ
ของเจ้าเองบ่
อ๋อ
อืม
ถุงละสิบพัน
ครับ ปลาเข้มนี่พอไปได้ย่านใช่ไหม
จะว่าเราขับรถอีตุกๆนี่เป็นจักบ่
รถเจ้าว่า
เออ เอาเอา
อืมอืมเบิ้ง
อันนี้เนี่ยจ้ะคนขายคนขายไปใช้นี่นะ
อันนี้ของเจ้าว่า
แม่นแม่น
ก้อนเท่าไรพอ อืม เอาเชียง
สองก้อน
เอาสองก้อนพอ อืม
สองก้อนพอสองก้อน
แล้วขึ้นมา
เนาะโทษแท้นี่ อ่า พ่อนี่ทั้งขับรถสามล้อแล้วก็ขายนี่น้ำบ่อนี่นะ ทั้งขับสามล้อแล้วก็ขายอันปาเตน้ำบ่อ
แม่
อ่าคือขายผู้เดียว เก่งแท้นี่เนาะ
เอาเงินไปไว้ใช้บัตรเนาะ
โอ้ย มันสิได้เด้อเนาะ
อืมดีแล้วเราบ่เอาหมูหุ่งมาทำน้ำเนาะ ข้าวจี้นี่ก็เฮ็ดเองเด้อนี่เนาะ
เออแบบเนี้ย
ป้าพี่น้อง โอ้มองว่าลายได้ย่างข้ามถนนมาบ่บุญก็จับหอบเลย ไม่อยากเข้า นี่เป็นห้องข้าวจี้ท่าไข่ได้นี่เนาะ
อืม
แม่นแหละ
ครับ
อ๋อเดือนสามของไม่สามคำข้าวจี้ พี่น้องเอ้ย
อืม
แข็งเหรอ
<laughs> สวยครับ
สวยเนาะ ทานแล้วผมไม่ไปไปเลย อืม แซ่บๆ
อืม
นี่กับปาเต้
อ่า
กินนี่แล้วบบุญเลย
แซ่บ
กินแล้วกินได้แล้วเลยได้ไม่ข้ามพุ่นได้
แซ่บ อ่า
อืม
อืม อืม แข็ง
เนาะ
ปวดมะแก้ว แต่ว่าแซ่บ แข็งมันมัน
ความมันยังอ่อนแซ่บเนาะ
ว้า
ขายซุมือบ่พอ
ปวดแข้ง เนาะกินข้าวนี่กินนี่แหละพี่น้องให้อุ่นท้อง
อืม
จะยังไป ท่าเพิ่มเนาะ รวมไปแล้วพอขอจี้เจ้า
สี่สิบล้าน
สี่สิบพัน คนละก้อนเนาะ
อืมด้วย อืม
โดย
ได้
เนาะ
ไปที่ขอจีแล้ว
ไปซะเนาะกินข้าวจี้
เดี๋ยวรถ
เสร็จมานั่งกินอยู่ที่รถแล้วพี่บ่
อืม ก็งามนิดหน่อยจัง
คักได้รถนี่เนาะ โอ้
พักแค่
เนี่ยนาถาวรได้แบบนี้เนาะ คักคักคักพี่น้องเอ้ยมายืนกินนี่ก่อนมาบุญไม่ก้อนหนึ่งอยู่ข้าวจี้นะ เพื่อนบ่ <laughs> คักเด้อ
ระวังเขาค่ะ หน่วยกู้ภัยเป็นยังไงเนาะ หรือว่ามูลนิธิ ของมาเทพ กินข้าว แซมทาง อยู่แถวหลักเจ็ดหลักแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
ตอนนั้นก็เป็นโรงเรียนไดโนเสาร์
ไม่
หัวมือไปกับลงด่านอ่า ไทยลาวมิตรภาพไทยลาวเนาะ
ประมาณสามลักเนาะสามกิโล อืมแล้วแล้วจริงเนาะ
พอที่ท่าไข่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันแข็งเพราะว่าเรา
เราย่างเราย่างแต่เช้า
แต่เศร้า นั่น
ไม่มันสวยมันแข็ง
อืม
หอมเนาะ
หอม
อืม เอาเนาะดีมเลยนี่ทำนี่กัน
เลย เนาะ
สองก้อนสามก้อนแล้วดูห้องแล้วมัน มันเป็นข้าวเหนียวแน่นี่นะ
มันย่อยร่างย่อยแล้วเนาะ
เออ มันย่อย ย่อย ย่อยหรือย่อยจะว่า
ย่อย <laughs> เพราะว่าพิษ
<laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยเห็นท้องข้างหนึ่งก่อนเลยกินสองก้อนนึงกัน ไปสะเนาะมีแต่ว่า
เลย
จำนี่เลยพี่น้องเลย เดี๋ยวยังอีกสี่ก้อน เนาะเดี๋ยวจังพากัน
นำทางก็ได้
อ่า
เนาะ
แม่นถือไปนี่นะอยู่นำทาง
ระหว่างเดินทางหมออยู่ซื้อหยังกินน่ะเนาะ
เรา แซ่บเพชรแซ่บพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าบ่ได้นั่งกินข้าวจี้แบบนี้โอ้ หลายปีแล้วบ่จักอันนี้เนาะ
เออ
เห็นนั้นเห็นตู้นะบ่เชียงได้ย่างมากนี่มาพบเจออันนี้พอดีเนาะ เนาะ ไปซะเนาะมีแต่ว่า
เออ
ลาพี่ลาน้องกันได้สะพี่น้องเอ้ยเนาะระหว่างการเดินทางพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ารอรุ่นรอส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะในการ อ่าเดินทางในครั้งนี้พี่น้องเนาะนำตัวแม่น้องสมใจครับ อ่าคืนสู่ภูมิลำเนา ไปคักซาโตพี่น้องเอ้ย นะจะสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะทางอ่าสองหนุ่มเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่มเติมแน่กะจีทรายแน่จักหน้อยละบาทนี่พี่น้องเอ้ย เนาะเอาก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า อ่ารอรุ่นรอส้มน้ำกันว่าสิเป็นจังใดเนาะตอนนี้เฮาก็บ่ให้คำตอบว่าสิได้ส่งไปบ่หรือว่าจะนอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียง
เออ
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ
ได้
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดินทางก็ขอให้ตลอดและปลอดภัย อ่าถึงที่จุดหมายปลายทางอ่าหม่องเฮ็ดเฮ็ดงานพี่น้องเนาะเอามาบุญ
เลย
ครับทางบ่เสียงไปก่อนพี่น้องเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด
สบายดี้
อติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันสองคนเด้
พี่น้องเนาะ โอ
อเนาะส้าธุสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ย
กินต่อ